คิดว่าจังไดครับคือได้ คิดว่าจะเฮ็ดอินทผลัมครับผม
โอ้ยครั้งแรกก็มักกินนั่นแหล้ว
มากิน
มักกิน
แมน
ก็เลยเห็น อยากปลูก เพราะว่าแตะกี้มันเป็นป่ายาง
ครับปลาอย่างเนาะครับเนาะ
ป่ายาง
โอ้2 ปีก็สามารถเก็บขายได้เลยตัวนี้
<laughs> ได้จ้ะแต่ว่า
โอ้ เป็นไปได้ครับผม
จันเขา บ่ใหญ่ปานใด อันนี้2 ปีกว่าจ้ะ
ครับ2 ปีกว่า โอ้2 ปีกว่าก็คัก ทั้งใต้นี่ใส่หยังแน่ครับเนี่ย
อันร่องพื้นนั่น ขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ
ขี้ไก่อัดเม็ด
จ้ะ
อ๋อ
ให้ยูทูบเบอร์มันซิมเบิ่งค่ะ
นี่ครับ ชิมมันเดี๋ยวจังค่อยชิมครับ
<laughs>
ชิมเลยครับชิมให้เบิ่งนะครับ
<laughs>
โอเคครับ เวลากินต้องกินของขวางเนาะ
อืม
ฝาดบ่ครับ
ไม่ค่ะ
บ่ฝาดสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กันในคลิปนี้ก็ โชคชัยนะครับพอดีก็ได้มีโอกาสผ่านมาทาง หนองบัวซ้อเนาะครับเนาะพี่น้องครับเป็น บ้านสวนประภาพรอินทผลัมเนาะครับเนาะ ก็พอดีครับพี่น้องครับก็เลยว่า จะพาพี่ๆน้องๆนะครับเข้าไปเยี่ยมชม สวนอินทผลัม ครับนี่ครับนี่ก็จะเป็น อินทผลัมน่าจะเป็นพันธุ์บาฮีครับผมพันธุ์บาฮี กินสดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับตามหาเจ้าของเพิ่นก่อน ครับนี่ครับเจ้าของเพิ่นก็นี่แหละครับเฮ็ดงานอยู่นี่แหละครับ ใส่นอเนี่ยเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็เบิ่งเพิ่นเฮ็ดงานไปก่อนเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ มื้อนี้มาเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ
เปิดถุงให้อันลูกอินทผลัมนี่รับแสงจ้ะ
แม่นบ่อ๋อ เปิดบ่ให้มันเป็นเชื้อราแม่นบ่
แม่นจ้ะ
กันไล่เปิดไปเรื่อยแม่นบ่ครับ
จ้ะ
โอ้ต้องดูแลอีหลีเนาะครับเนาะ ต้องดูแลดีๆเลย
ก็ใส่ใจอยู่อะ
แม่นครับใจเย็นๆค่อยๆเปิดไปครับ
แม่นจ้ะ
อายุนี้เป็นพันธุ์อินทผลัมพันธุ์บาฮีแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะบางที่
บาฮี เน็บเนี่ยเน็บไม่ เน็บใส่รถครับทั้งๆกันล่ะ ครับสวนนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งเนาะครับเนาะว่าตั้งอยู่อำเภอใดจังหวัดใดเนาะครับเนาะ
จ้า
เดี๋ยวให้ เพิ่นพาชมเนาะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นสวนบ้านสวน
ประภาพร
ประภาพรอินทผาลัมนะครับ บ้านเลขที่215หมู่8นะครับบ้านหนองบัวเหนืออำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูตัวเนี่ย
แม่นจ้ะคือหนองบัว
ผมก็นึกว่าอุดรเนาะครับเนาะ
อยู่ระหว่างเขตอุดรหนองบัวจ้ะ
แม่นบ่โอ้หนองบัวลำพูเฮาตัวนี้ครับโอ้ของดีเมืองหนองบัวลำพูครับ
จ้ะ
ดีครับผม ปลูกมาจักปีแล้วครับเนี่ย
3 ปีจ้ะ
3 ปีเอาคือได้เก็บเร็วแท้ แสดงว่าดูแลดีได้เนี่ย
กะ
ตอน
ดูแลดีอยู่จ้ะ
ครับตอนปลูกที่แรกปลูกแบบใดครับเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อหรือเป็นหยัง
เป็นต้นเนื้อเยื่อเลยค่ะ
เป็นต้นเนื้อเยื่อโอ้ 3 ปีได้เก็บได้เลยดิครับเนี่ย
เนื้อ แม่นจ้ะ3 ปีวางวันที่1 มิถุนายนไหมคะ
แม่นบ่
จ้ะ3 ปีเต็มวางวันที่1จ้ะ
โอ้แสดงว่า
ปี
พันธุ์โอ้ต้นใหญ่ดีเนาะครับเนาะ ตอนที่เอามาเนื้อเยื่อนี่ต้นใหญ่บ่ครับ
บ่ค่ะซ้ำในกระถางที่มันออกขนนกที่อยู่ข้างหน้าน่ะไหมจ้ะ
ไอ
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
โอเคครับผม
มันมีอยู่ในโรงเพาะชำอยู่จ้ะ
ครับก็เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะครับโอ้3 ปีได้ผลผลิตนี่ผมว่าถือว่าดูแลดีครับสวนนี้เนาะครับเนาะ
จ้าจ้ะ
ก็ระบบน้ำของเพิ่นก็ เป็นแบบใดเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ
ด้านหลังสวนจ้ะ
เดี๋ยวให้เพิ่นพาไปเบิ่งระบบน้ำครับ ระบบน้ำนี่ฝังอยู่ใต้ดินรอบเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นจ้ะ
แล้วก็
เดินท่อมากลางสวนแล้วเฮาก็ไม่ซอยออกไหมคะ
แม่นบ่ครับ
ซอยออกเป็นช่องเป็นช่อง
เนื้อที่อยู่นี่ก็
6 ไร่ค่ะ
6 ไร่โอ้6 ไร่ก็ใหญ่เติบครับจำนวนต้นเท่าไหร่เนาะครับ
ล็อตที่เป็นหมากนี่80จ้ะล็อตนี้
80 ต้น
แล้วก็ล็อตหลังนี่ประมาณ60จ้ะ
60เป็น100กว่าเนาะ
จ้ะประมาณ100 กว่าต้น
แต่ว่าตัว60นี่บ่ทันได้เป็นหน่วย
แม่นค่ะ
ตัวนั้นจักปีเนาะ
2 ปีกว่าค่ะเป็นแต่ว่ามันบ่อันสมบูรณ์คือข้างหน้านี่ไหมคะ
ครับ แม่นบ่
มันเป็น นั่นนะคะ มันจะจันเล็กกว่า
อ๋อจะจันมันจะหน่อยกว่า
ที่ 3 ปีนะคะ
อ๋อตัวนี้คือ2 ปีครับผม
แม่นค่ะ
โอ้ 2 ปีก็สามารถเก็บขายได้เลยตัวนี้
2 <laughs> ได้จ้ะแต่ว่า
โอ้ เป็นไปได้ครับผม
จันเขา บ่ใหญ่ปานใด
นี่ครับโอ้ซ้ำนี้ก็ได้เก็บแล้วครับพี่น้องเลยเดี๋ยวให้เพิ่นเปิดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
<laughs> เปิดให้เบิ่งจ้ะ อันนี้2 ปีกว่าจ้ะ
ครับ2 ปีกว่า โอ้2 ปีกว่าก็คัก ตัวมีการแต่งหน่วยบ่ครับ
แต่งจ้ะ
แต่งให้เหลือไว้หน่อยๆหน่วยเนาะ
อัน
จะได้สมบูรณ์
แม่นจ้ะมันก็ล้นได้
ถ้าไร่หนึ่งเพิ่นเอาไว้ประมาณจักกิ่งครับ
ก็ อันนี้มันเป็นปีแรกบ่ค่อยได้แต่งค่ะ
ปีแรก บ่ค่อยได้แต่งเพราะจังไดมันก็น้อยอยู่แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม
ถ้าปีต่อไปเว้าเรื่องว่าเฮาแต่งมันแต่ตอนผสมเห็นไหมค่ะตัดปลายมัน
แม่นตอนน้อยๆ
แม่นจ้ะ
ตอนน้อยๆตอนที่เป็นหน่วยน้อยๆ2 ปีก็งามแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะเฮาก็เก็บ
อินทผลัมพันธุ์บาฮีครับ2 ปีกับ3 ปี
มานี่เหลือง
ได้ยินก็ตกใจนะครับพันธุ์เนื้อเยื่อ2 ปีได้ขายครับพี่น้อง
<laughs>
ก็ถือว่าสวยงามครับ
ค่ะ
ที่เว้าอยู่นี่
ลงให้ 2 ปี
ซื้อว่าจากไหนเนาะครับเนาะ
<laughs> ชื่อถิตาพรค่ะ
ที่ตาเอาซื้อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อเล่นเอจ้ะ
น้องเอเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับผมครับมื้อนี้ก็ขอบคุณน้องเอเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
โอ้บกล้าบ่
ตอนปลูกที่แรกเนาะ
ตอนปลูกมันมีสุดเล็กอยู่นี่ค่ะ
มีอ๋อนี่
นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ ที่เอามาลงได้อันนี้ลงได้เดือน
เดือนกว่า
สิประมาณสิเข้า2 เดือนค่ะ
แม่นบ่อันนี้คือต้นเนื้อเยื่อมาเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะ แม่นจ้ะอันนี้โคไนซี่ค่ะ
อ๋อโคเนซี่
โคไนซี่แถวนี้จ้ะ
แถวนี้คือโคเนซี่แม่นบ่
แม่นจ้ะโคไนซี่
เป็นหน่วยสีแดงๆแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
อ๋อแต่ก็เป็นพันธุ์บาฮีคือกัน
แดงๆไม่ค่ะมันเป็น มันคนละสายพันธุ์แต่ว่าเป็นอินทผลัมคือกัน
มัน โคเนซี่นี่กินสดหรือกินตอนสุกครับ
กินสดไปหาสุกจ้ะ
สดไปหาสุก
แม่นค่ะ
บ่ได้เอาแบบเอาให้มันแห้งแม่นบ่
บ่ค่ะ
อ๋อ
เป็นลูกสีแดงที่เขากำลังฮิตตอนนี้เลยค่ะ
ครับ แต่บาฮีนี่ก็เวลาเอามานี่ก็ต้นซ้ำนี่เลยแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้โอ้2 ปีครับถือว่าใหญ่เร็วครับ
เอามาลง <laughs> อันนั้นลงในปีละจ้ะนะ
แม่นบ่โอ้ปีนึงครับเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ตอนลงนี่มีเทคนิคการปลูกเพิ่นก็บ่ได้เอียงแล้วเนาะครับเนาะ ก็ตั้งตรงๆแบบนี้เลยเนาะ
จ้าตั้งตรงๆเลยค่ะ
ทั้งใต้นี่ใส่หยังแน่ครับเนี่ย
อันร่องพื้นนั่น ขี้ไก่อัดเม็ดไหมคะ
ขี้ไก่อัดเม็ด
จ้าขี้ไก่อัดเม็ดอย่างเดียว
อ๋อขุดเลิกบ่ครับผม
กะอันบ่เลิกปานใดค่ะประมาณ50 เซน
50 เนาะครับเนาะ
กะแต่ว่าตอนปลูกนี่เฮาก็บ่ได้ถมโคนมันเลิกจ้ะแต่ว่าเอาไว้เอาดินไว้ตรงแบบ เหงาพอดี
อ๋อแม่นบ่ครับอ๋อดินนี่ให้มันเสมอกับเงาพอดี
จ้ะ แม่นค่ะบ่ถม
บัดนี้เวลานั้นเราก็ค่อยพูนขึ้นมาแม่นบ่
จัง แม่นค่ะ
อ๋อขุดลงบ่เลิก
คอย คอยยกคอยยก
ขุดลงบ่เลิกบัดนี้เวลาเงามันนี่ดินพื้นนี่มันจะเสมอพอดีสูสีกันบ่ต้องเอาลงเลิกแห้ง
แม่นจ้ะ แม่น แม่นค่ะ
ก็สังเกตเบิ่งทุกต้นเพิ่นก็จะเป็นคือโพนน้อยๆเนาะครับเนาะ
<laughs> ก็ทยอย
ครับ
เวลาเบิ่งรอบโคนเขาเราก็ทยอยกบดินเขากบดินเขาแน่จ้ะ
ครับอันนี้ก็จะขยายไปเรื่อยเนาะครับเนาะ
เรื่อยๆ <laughs> เบิ่งค่ะ
ครับ
ใส่โซลาร์เซลล์สูบจากอันบ่อบาดาลลงสาไหมค่ะ
อ๋อโซลาร์เซลล์นี่เขาจะเจาะบาดาลอยู่แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
บัดนี้เอาน้ำมาพักไว้
เฮ็ดไว้ในบ่อ
เพื่อจะให้เขาเรียกว่าสภาพดินไว้สภาพน้ำมัน ได้เนาะแม่นบ่
แม่นจ้ะ จะเฮาจังค่อยสูบอันจากสานี่ไปใส่ต้นไม้อีกเทื่อนึงไหมคะ
อ๋อแม่นครับเพราะว่าถ้าสูบน้ำบาดาลไปเลยมันบ่ค่อยดี อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ที่มันติดเพิ่นก็จะเจาะให้พร้อมเลยแม่นบ่ครับ
อันนี้เฮาบาดาลนี่เฮาเจาะก่อนค่ะ
เจาะก่อนแล้วก็มาติดโซลาร์เซลล์
เจาะตั้งแต่มันน้อยๆแม่นค่ะโซลาร์เซลล์เพิ่งลงอัน
ครับ
ต้นปีนี่ค่ะ
อ๋อตัวนี้ก็คือเปิดเข้าสระ
แม่นค่ะเปิดลงสระ <laughs> อันนี้ปรับขึ้นแท่งว่างั้น
โอ้นะครับก็เป็น ครับเทคนิคเนาะครับเนาะ
<laughs> ลองเอาไปใส่เบิ่งค่ะประหยัดดีบ่ได้เสียค่าไฟ
ก็ แม่นอยู่ใส่ได้เลยแม่นบ่ครับเนี่ยสำหรับ
แม่น
เราทั้งเทิงนี่เป็นถังปุ๋ยบ่ครับเนี่ย
บ่ค่ะเป็นน้ำเฮานี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นน้ำบาดาล
น้ำแบบเอาไว้สำรอง
แม่นจ้ะไว้ถ้าใส่แบบอันมันสะอาดเนาะแต่ว่าอันทางด้านบนน่ะไปใส่ในบ้านจ้ะ
อ๋อครับผม
แยก กันอันนี้ใส่ในสวนเลยค่ะ
ก็มีอันใดที่จากเก็บขายได้เลยตัวช่วงนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งช่วงที่อันที่ว่า
อ๋อ ถ้าเขามาตอนนี้นั่นก็
พร้อมขายเลยนะครับ
จ้าจ้ะ ก็มีแล้วค่ะ
ก็ จะสวนจะเปิดตอนไหนครับเนี่ย
อัน ประมาณวันที่15กรกฎาคมนี่แหละค่ะ
15 กรกฎาคมนะครับ
จ้า อันทางเกษตรอำเภอทางนายอำเภอทางผู้ว่าเพิ่นจะ มาแวะมาสวนค่ะ
อ๋อครับผมผู้ดีมากๆครับ
มาเบิ่งให้
ก็เชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับที่ได้เบิ่งคลิปนี้นะครับจังหวัดหนองบัวลำพู
<laughs> จ้า บ่ไกลบ่ไกล
ครับอำเภอเมืองครับบ่ไกลครับ
<laughs> บ่ไกลอุดร บ่ไกลบ่ไกล
เส้นนี้จะเป็นเส้น228เนาะ
แม่นจ้า
โอ้นี่ครับพี่น้องเอ้ยตะวันครับเฮ็ดได้อันนี้คือพร้อม เป็นชุดแรกนะครับที่เพิ่นว่าเพิ่นจะพร้อมขายแล้วเนาะครับเนาะ
แม่น พร้อมขายค่ะเดี๋ยวให้เพิ่นเอาชิม
โอ้นี่ครับพี่น้อง เอาหันหน้ามาทางนี้นะครับยิ้มในกล้อง
<laughs> ให้ยูทูบเบอร์มันซิมเบิ่งค่ะ
นี่ครับ ชิมมันเดี๋ยวจังค่อยชิมครับ
<laughs>
<laughs> ชิมเลยครับชิมให้เบิ่งนะครับ
ประมาณนี้ค่ะ อ้าว
โอเคครับ เวลากินต้องกินของขวางเนาะ
ไม่ค่ะ
ฝาดบ่ครับ
ไม่ค่ะ
บ่ฝาดเลยโอ้ก็ถือว่า
ไม่ติดฝาดแล้วค่ะ
ครับ
พร้อมตัดหวาน
บ้านเฮานี่บ่ฝาดคือทางอิสราเอลหรอกครับเป็นสายพันธุ์ที่เขาอันนี้เฮ็ด
หวานกรอบ มันเป็นพันธุ์ที่ปลูกในไทยเฮาได้
ครับแมนครับก็รสชาติมันก็จะบ่ฝาดครับผม มื้อนี้นี่พอจะมีขายให้จักหน่อยบ่ครับหรือจังใดหรือบ่ทันได้เปิด
มีอยู่จ้ะ
แม่นบ่
ถ้ามาอันช่วงนี้ก็พ่อมีขายให้อยู่ค่ะ
แม่นบ่
จ้ะ
ก็ ราคานี่จังใดครับเนี่ยเป็นขายเป็นโลหรือจังใด
อัน
หรือเอาตามเฮาที่เอา
จ้ะตามลูกค้าอยากได้ค่ะแต่ว่าถ้าเริ่มมันถ้าเป็นโลนะเฮาขายโลละหน้าสวน450จ้ะ
450อ๋อครับผม
แต่เฮาก็มีเรทราคาส่งอยู่ค่ะถ้าลูกค้าอยากได้หลายเฮาก็
แม่นบ่
ลดให้เป็นราคาส่ง
อ๋อครับผม ครับ
ถ้าลูกค้าอันสิสั่งออนไลน์เฮาก็มีส่งค่ะ
อ๋อแม่นบ่ครับโอ้ทางออนไลน์ก็มีเนาะครับเนาะเดี๋ยวช่องทาง
จ้ะ <laughs> บ่สะดวกมาเฮาก็ส่งให้ได้ค่ะ
ครับส่งออนไลน์ได้พร้อมครับเดี๋ยวช่องทางเดี๋ยวก็จะขึ้นไว้ให้เนาะ
จ้า
ว่าผู้ใดอยากส่งออนไลน์ก็ ติดต่อได้เนาะครับเนาะ สวนอินทผลัมประภาพรนะครับบ้านสวนประภาพรอินทผลัมนะครับ
จ้า
ทางพุ่นนี่เป็นเจ้าของมาจากอังกฤษบ่ครับ
แม่นค่ะเดี๋ยวหนูพาไปเบิ่ง
เดี๋ยวไปสวัสดีเพิ่นจักหน้อยเนาะครับเนาะ
ผู้ริเริ่มผู้ลงทุน
ผู้ริเริ่ม
ผู้มีความคิด
แม่นอยู่ครับ
ที่สิมาลง <laughs>
โอ้คิดดีครับผมคิดดีทำดีเลยครับ
แม่นค่ะ อัน
นี่ก็เป็นเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ นี่เลยค่ะ <laughs>
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ยเนาะขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้มาให้เยี่ยมชมเนาะครับเนาะ
มาชมสวนอินทผลัม
ขอบคุณหลายๆ
โอ้ย
คิดว่าจังไดครับคือได้ คิดว่าจะเฮ็ดอินทผลัมครับผม
โอ้ยครั้งแรกก็มักกินนั่นแหล้ว
มากิน
มักกิน
แมน
ก็เลยเห็น อยากปลูกเพราะว่าแต่กี้มันเป็นป่ายาง
ครับปลาอย่างเนาะครับเนาะ
ป่ายาง ยางมันบ่ได้กินก็ปลูกอินทผลัมนี่แหละมันก็ได้กิน
ครับผม กา อันดับแรกเริ่มแรกก็ต้องเกิดจากความมักก่อนแล้วเนาะครับเนาะ
ความมักแหละ
ความมักความชอบเขาจังได้มาปลูก ตอนแรกนี่มั่นใจบ่ว่าเขาต้องปลูกได้
มั่นใจ
ต้องศึกษาหยังหลายบ่ครับ
ศึกษากับเขาน้ำมูกลุ่มเพิ่นอันอินทผลัมแห่งประเทศไทยจังซี่นะก็ศึกษาเรียนออนไลน์ไป
แม่น อ๋อครับเพิ่นก็จะดูแล ครับผม อังกฤษอยู่ทางไหนเนาะครับนี่เนาะ
อยู่อันเมืองเชียวนำค่ะ
แม่นบ่โอ้จะได้กลับไปอีกบ่ครับหรือจังได
เชียวที่นำกลับไปค่ะขายอินทผลัมแล้วก็ไปคือเก่า
โอ้ครับผม ช่วงนี้ก็ให้สถานการณ์ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ ให้สถานการณ์มันลงโต
ขายอินทผลัมก่อน
ครับนี่ก็เป็น พาพี่ๆน้องๆนะชมนะครับเนาะมื้อนี้ก็ขอบคุณ เอื้อนว่าอย่างไรล่ะเป็นเจ้าของสวนเนาะครับเนาะ
พี่จอยค่ะพี่จอยค่ะ
พี่จอยเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่จอยนะครับเจ้าของสวนนะครับที่
ค่ะ
ให้ผมเข้ามาเยี่ยมชมนะครับมื้อนี้ก็ ว่าจะ ซื้อไปชิมจังหน่อยอยู่
เชิญค่ะ
ครับชิมเบิ่งว่าอินทผลัมทาง บ้านเฮาเนาะครับ กับทางอิสราเอลแต่ว่าทางอิสราเอลนี่ติดฝาดครับ
ติดฝาดบ้านเฮาซิมไปบ้านเฮาบ่ฝาดได้หวาน
ติดฝาดหน่อยนึงแล้วก็ ครับแล้วก็ การเขาเอิ้นว่าหยัง การดูแลบริหารจัดการก็
ค่ะ
บ่สวยงามคือทางนี้นะ
ค่ะ
ทางนี้มันจะเป็นแบบเชิงท่องเที่ยวได้เนาะแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ก็มาเยี่ยมชมมาอันนี้ได้เนาะครับเนาะ
ชิมดู
เดี๋ยวกับเพิ่นก็ให้ชิมเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้คิดว่าจะมาถ่ายคลิปครับพี่น้องพอดีมาซื้อของอยู่ เส้น หนองบัวไปอุดร ก็ไปเห็นป้ายพอดีครับ เวลาเพิ่นชิมเพิ่นให้ชิมจังซี่เห็นบ่ครับเนี่ย
ก็ช่างขวางค่ะ
ชิมไล่ขวางเนาะครับเนาะ หวานครับแซ่บ
อืม
บ่ฝาดเลยครับ โอ้หวานหวานเด้อพี่ๆน้องๆท่านใด
ไม่ติดฝาดเลยแหละ
สนใจก็มาเด้อพี่น้องเด้ออินทผลัมโอ้หวานแห้ง
การันตี ออร์แกนิก ไร้สารพิษ
ไร้สารพิษครับเนื่องจากว่าปุ๋ยที่ใส่นี่บ่ได้ใส่เคมีเลย
ไม่มีเคมีเลยในสวน
ครับผม เยี่ยมครับเยี่ยมแซ่บแห้ง
สาม
ครับรสชาติของเพื่อนก็หลังจากที่ได้ชิมก็โอ้สุดยอดครับ สุดยอดอินทผลัมของทางประเทศไทยเฮานะครับแล้วก็จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ มื้อนี้ก็ ไปยืนมองป้ายไปยัง เป็นคือเนี่ยสองคนเนาะครับเนาะ จะได้ขอบคุณอย่างเป็นทางการเนาะครับเนาะพี่น้องมื้อนี้ได้ให้มาเยี่ยมชม สวนแล้วก็ซื้ออินทผลัมไปชิมจักหน่อยครับพี่น้อง
ไม่ได้เอาอัน กันไกลเนาะ
ครับการ สวนนี้ก็จะเป็นบ้านสวนนะครับบ้านสวน ประภาพรอินทผลัมนะครับก็เป็น ดีพี่ดีนี่คือหยังครับ
DPD ก็แลบมาจากอังกฤษค่ะของแลบอังกฤษ
อ๋อครับ แม่นบ่ก็คืออยู่นี่คือไร้สารพิษเลย
ไร้สารพิษไม่มี
อินทผลัมไร้สารพิษครับอยู่215หมู่8บ้านหนองบัวเหนือนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณ พี่จอยครับผมจากอังกฤษเนาะครับเนาะกับไปทำงานอยู่อังกฤษก็ได้มาทำสวนแล้วก็มาขายเองเลยครับก็ถือว่ามื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับก็จังใดกับพี่ๆน้องๆได้เบิ่งคลิปนี้ก็แวะเข้ามาชิมอินทผลัมที่ อุดหนุนเพิ่นได้นะครับที่บ้านสวนประภาพรอินทผลัมครับผมก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผมอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจขอบคุณครับพี่จอยเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ
เอาสุกๆเด้อ
เอาสุกๆเพิ่นว่านะครับ
อันนี้
อันนี้สุกป่ะครับเนี่ย
สุก
นี่ครับพี่น้องครับ เลือกเอาแล้วก็ เอาให้เพื่อนเลือกให้ก็ได้ครับ โอเค วันนี้ก็มาชิมเนาะครับเนาะ มาชิมอินทผลัมพันธุ์บาฮีครับเป็น ของดีเมือง หนองบัวลำพูครับผม อะไรอีกทาไร่หนึ่งครับผมโอ้ยอีกกิ่งหนึ่งเขาเอิ้นหยังครับ
กิ่งนี่แหละ
เอิ้นกิ่งนะครับอันนี้เอิ้นจันเนาะ อันนี้ครับพี่น้องครับโอ้นี่ครับ เดี๋ยวชิมให้พี่น้องเบิ่งว่านะ นี่ครับพี่น้อง
เสียง กลุ่มๆเลยว่ะ
คัก
กรอบหวานกรอบเด้อ
หวานกรอบ สวรรค์อยู่บนดิน <laughs> คัก เสียงเคี้ยวดังกวบกวบเลยครับพี่น้องเลย คักอยู่คักอยู่แซ่บแห้งครับกาเชิญชวนพี่ๆน้องๆเด้อเข้ามาสวนนะครับสวนบ้านสวนอิน ประภาพรครับผม
บ้านสวนประภาพรอินทผลัม
ครับผม
หนองบัวลำพู บ้านหนองบัวเหนือของเฮา
อยู่อำเภอเมืองครับผมจังหวัดหนองบัวเส้นจากหนองบัวไปอุดรธานีครับเส้น228เนาะ ครับผมกะขี่เขามาบ่ไก่
เส้นอุดรเลยเหรอไป
ครับเส้นอุดรแล้วครับอุดรหนองบัวนั่นละแล้วก็ ทางมากับบ่ยากครับมีป้ายมีหยัง บอกตลอดทางเนาะครับ อันนี้จะขอซื้อกลับไปกินเนาะครับเนาะนี่ครับ กากอยู่อ่ะครับ จะได้เอากลับบ้าน <laughs>